ข้อนี้ง่ายมาก เพราะคำถามเชิงวาทศิลป์คือคำถามที่ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ThePUN Channel กับคุณครูปัญจพลอยู่ในช่วงของการทำข้อสอบ onet รายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรามาถึงข้อรองสุดท้ายก็คือข้อที่ เจ็ดสิบเก้า ถามว่าข้อใดเป็นคำถามเชิงวาทศิลป์ ข้อนี้ง่ายมาก เพราะคำถามเชิงวาทศิลป์คือคำถามที่ไม่ต้องการคำตอบ ดังนั้นเดี๋ยวเรามาพิจารณาว่า เอ๊ะ choice ข้อไหนกันนะที่ไม่ต้องการคำตอบ เราก็สามารถตอบ choice ข้อนั้นได้เลย เดี๋ยวไปพิจารณาทีละข้อพร้อมกันเนาะ choice ข้อหนึ่งบอกว่า ซึ่งสุดายุตายวายชีวัน ใครฆ่าฟันช่วยแถลงแจ้งกิจจา ใคร ใครเป็นคนฆ่าสดายุจงช่วยแจ้งแถลงกิจจามาเถิด อันนี้ก็ต้องการคำตอบเนาะว่า เอ้ย คนนี้เป็นคนฆ่านะ คนนั้นเป็นคนฆ่าก็ว่าไป ดังนั้น choice ข้อหนึ่งเนี่ยไม่ใช่คำถามเชิงวาทศิลป์ choice ข้อสองบอกว่าเกิดเหตุเพศพาลประการใดจึงต้องไปรณรงค์ถึงลงกา เกิดเหตุอะไรเกิดขึ้นจ๊ะ ทำไมถึงจะต้องรณรงค์ก็คือการยกทัพไปตีเมืองลังกา อันนี้ก็เป็นคำถามที่ต้องการคำตอบ เราก็ตัด choice ข้อสองทิ้ง choice ข้อสามดูราวานรสามนาย ท่านผันผายมาใยในไพศาลก็ถามว่า อุ๊ย ลิงสามตัวเนี่ยนะฮะทำไมถึงมาอยู่ในป่า เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นคำถามที่ต้องการคำตอบก็ตัด choice ข้อสามทิ้งได้ choice ข้อสี่บอกว่าพึ่งรุ่นหนุ่มร่างน้อยกจิริต เจ้าเป็นศิษย์ศึกษาอาจารย์ไหนอ่าบอกว่าเฮ้ยเป็นศิษย์ของอาจารย์คนไหนก็ให้บอกมา อันนี้ก็ต้องการคำตอบ เพราะฉะนั้นแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยเป็นคำถามที่ต้องการคำตอบหมดเลย เราจึงตัดทั้งสี่ข้อเนี่ยทิ้ง เหลือช้อยข้อห้าบอกว่าอยู่ด้วยกันหลัดๆจะพลัดไปเมื่อไรจะได้คืนมาพบ แม้ว่าจะมี keyword ที่เป็นคำถามคือคำว่าเมื่อไรจะได้มาพบนะ แต่ว่าเป็นคำถามที่ไม่ต้องการคำตอบ ซึ่งเราเรียกว่าเป็นการใช้คำถามเชิงวาทศิลป์ข้อนี้นักเรียนสามารถตอบ choice ข้อห้าได้เลย นี่คือการทำข้อสอบ onet รายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ข้อที่ เจ็ดสิบเก้า เดี๋ยวในคลิปหน้าเราจะมาดูข้อสุดท้าย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กันต่อ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ